สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี นะครับช่อง YouTube เล็กบ้านดอนนะครับทั้งในประเทศนะครับทั้งในต่างประเทศนะครับที่ติดตามรับชมกัน ครับเรามาเจอเจอกันนะครับในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับเวลาปกตินะครับหากว่าไม่มีภารกิจอะไรนะฮะ ครับเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับนำมาเล่านะครับนำมาบอกพี่น้องนะครับประชาชนนะครับบรรดา เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับได้ทราบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับประเด็นอะไรแต่หลักๆใหญ่แล้วนะครับช่องทางของเราเป็นช่องทางของพี่น้องประชาชนนะครับที่เรา จะให้นะครับโดยเฉพาะ ปัญหานะครับของประชาชนนะครับความเดือดร้อนเป็นหลัก นะไม่ว่าจะเป็นการทำมาหากินนะครับที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม นะการถูกคุกคามจากเจ้าหน้าที่รัฐ นะปัญหานะการบังคับใช้กฎหมายนะครับที่ไม่มีความเสมอภาคกันเนี่ยนะพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะแจ้งข้อมูลนะครับข่าวสารกันเข้ามา หรือจะเป็นนะครับในเรื่องของปัญหา ทุจริตคอร์รัปชันนะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะสร้างนะครับได้ไม่นานก็เกิดปัญหากันขึ้นมา หรือจะเป็นนะครับในเรื่องของ ไฟฟ้านะครับส่องสว่างนะครับตลอดเส้นทางนะครับของพี่น้องประชาชนเวลาสัญจรเนี่ยนะครับติดบ้างดับบ้างนะหรือบางทีไม่มีเนี่ย นะมันก็ เป็นที่ข้อคอรหานะครับว่าเอ๊ะนะตกลงเนี่ยนะมันมีการทุจริตคอร์รัปชันกันไหมนี่เรื่องต่างๆเหล่านี้พี่น้องประชาชนนะครับที่มันเป็นปัญหาความเดือดร้อนเนี่ยนะท่านก็แจ้งกันเข้ามาหรือจะเป็นการทุจริตคอร์รัปชันนะครับในวงราชการนะครับหรือนักการเมืองเนี่ยนะท่านแจ้งกันเข้ามาได้ ครับและช่องทางของเรานะครับเป็นช่องทางที่พี่น้องประชาชนนะครับสามารถที่จะนะเข้ามานะครับทักทายหรือจะเข้ามานะครับแสดงความคิดเห็นนะครับเพราะช่องเรานะครับเป็นช่องประชาธิปไตยนะครับที่เรายอมรับนะครับเสียงส่วนมากนะครับแล้วก็รับฟังนะครับเสียงส่วนน้อย ไม่เป็นไรฮะแม้เรามีความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้เพียงขอนะครับว่า นะการสนทนานั้น นะหรือการแสดงความคิดเห็นนั้นนะครับอยู่ในบรรทัดฐานนะครับของความเป็นจริงนะครับคือเรา แนวความคิดนะครับแบบสร้างสรรค์เนี่ยนะเราค้านกันแบบสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ เราพร้อมนะครับที่จะรับฟังนะครับแล้วก็ ยอมรับนะครับในเสียงส่วนมากนะครับแล้วก็เสียงส่วนน้อยที่ต้องรับฟังกันนะครับก็เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นช่องทางนะครับหลักๆของเรา ครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอบคุณนะบรรดา เอฟ ซี นะครับที่ กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับต้องการนะ สองหมื่น นะเป้าหมายของเรานะครับก็คือ สองหมื่น ผู้ติดตาม แล้วก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะแล้วก็มาช่วยนะครับกดติดตามพร้อมทั้งมีการแชร์นะครับสื่อสารนะครับผ่านนะครับให้คนได้เห็นนะครับได้ชมนะครับกันเยอะๆนะข่าวคราวก็อย่างที่บอกกันเนี่ยนะปัญหาหลักๆผลกระทบความเดือดร้อนของประชาชนนะในเรื่องเศรษฐกิจนะปัญหาของสังคม แล้วก็ปัญหาของการเมืองนะครับที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเราถึงบอกนะครับว่าการเมืองดี นะ การเมืองดีนะครับเศรษฐกิจดีพี่น้องประชาชนก็ ลืมตาอาปากได้นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วตอนนี้นะการเมืองเนี่ย วันนี้ เริ่มจะนับถอยหลัง นะกระแสสัญญาณนะครับการยุบสภานะครับกำลังจะเกิดขึ้นเราถึงได้เห็นนะครับหลายๆพรรคการเมืองเนี่ยนะเริ่มที่จะขยับขยายนะเริ่มที่จะลงไปในพื้นที่และเริ่มนะครับที่จะเปิดตัวโดยเฉพาะบรรดาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับของแต่ละพรรคการเมืองเดี๋ยวเราก็คงได้นำเสนอนะครับบอกกล่าวนะครับต่อพี่น้องประชาชนของเรานะครับ ครับเรื่องหนึ่งนะครับที่จะต้องพูดกันนะครับเพราะว่ามีการนะครับวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างจะมากมายโดยเฉพาะนะครับกรณี นะดร.ทักษิณชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีต้องบอกนะครับว่าดีที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับกับกรณีไม่ว่าจะเป็นนะครับในเรื่องของ การเรียกเก็บภาษีนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดหก หมื่นล้านนะหรือจะเป็นนะครับในเรื่องของอสสนะครับที่มีการนะครับอุทธรณ์มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะมันก็มีการ เขาเรียกอะไรแหละนะมีการ พูดถึงนะครับกันค่อนข้างจะมากเอ๊ะมันจะ มีผลกระทบนะกับการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นไหมนะหรือเอ๊ะนะครับในเรื่องต่างๆเหล่านี้นี่นะ ในทางการเมืองแล้วเนี่ย ทางด้านของ เขาพูดถึงในเรื่องของของความเท่าเทียมความยุติธรรมมาตรฐานนะครับต่างๆโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของ มันโยงนะครับไปถึง ระเบียบนะครับการพักโทษนอกเรือนจำนะมันก็จะโยงไปอ่ะนะ เพราะถ้ามันไม่มีตรงนี้นะมันก็จะไม่มีปัญหาอะไร แต่ในขณะเดียวกันนะครับพอมีเรื่องต่างๆเหล่านี้ปั๊บเนี่ยเขาก็จะไปดูนะครับในเรื่องของระเบียบพักโทษนอกเรือนจำ เพราะเขาโยงไปถึงการเลือกตั้งกำลังจะเกิดขึ้น นี่ฮะประเด็นนะครับคืออยู่ตรงนี้ไงนะ ครับในส่วนตรงนี้ก็มันก็มีกระแสข่าว นะมีการจะแก้เกมนะครับต่างๆนะโดยเฉพาะนะครับเรื่องนี้ ล่าสุดเนี่ย นะสิ่งที่เขาให้ความสนใจก็คือกรณีนะครับของ ปัญหานะครับทั้งสองปัญหาเนี่ยนะครับดร.ทักษิณเนี่ยเป็นอย่างไรกันไปบ้าง ครับผมพาไปดูนะครับโดยเฉพาะนะปัญหานะครับที่เกิดขึ้น หรือสถานการณ์นะครับเรื่องนี้นี่นะต้องไปดูนะครับทางด้านของครอบครัวนะครับชินวัตรเนี่ย ล่าสุดนะล่าสุดนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับพร้อมสามีเนี่ยนะครับเขาได้เข้าไปเยี่ยมนะครับทักษิณนะแล้วก็ยอมรับนะครับว่าพ่อนี่เครียดหนัก แต่ในขณะเดียวกันสุขภาพร่างกายโดยรวมนะครับก็บอกนะครับว่ายังโอเคอยู่นะ คือคือเรื่องนี้นะ คือไม่ว่าจะเป็นใครนะถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ นะไม่ว่าจะเป็นนะครับญาติโกโหติกาไม่ว่าจะเป็นนะครับลูกนะครอบครัวอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะไม่มีใครนะครับที่จะสบายอกสบายใจนะครับกับเรื่องราวนะครับต่างๆเหล่านี้แน่นอนนะ ครับไปดูนะครับล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวเราจะไล่เรียงนะครับประเด็นกันไปนะ ครับที่เรือนจำ นะ คลองเปรมถนนงามวงวานนะครับกรุงเทพมหานครเนี่ย นะการเข้าเยี่ยมนะการเข้าเยี่ยมนะครับดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะซึ่งก็เป็นการเยี่ยมนะครับครั้งที่สิบแปดนะครับหลังจากที่ถูกคุมขังนะครับภายภายในเรือนจำนะโดยนางสาวแพทองธารหรืออิงเนี่ยนะอดีตนายกรัฐมนตรีนะซึ่งก็เป็นบุตรสาวคนเล็กนะครับของดร.ทักษิณ พร้อมด้วยนะครับนายปิฎกนะสุขสวัสดิ์นะหรือปอนะสามีนะครับได้เดินทางเข้าไปเยี่ยม พร้อมด้วยนะครับนายวิญญัติชาติมนตรีนะซึ่งก็เป็นนะครับทนายความประจำตัวนะครับของดร.ทักษิณซึ่งเรื่องนี้นะผู้สื่อข่าวเขามีการรายงานนะครับว่าทั้งสองคนยังคงยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับไม่ ปรากฏนะครับความเครียดหรือความวิตกกังวลใดๆโดยเฉพาะนะครับนางสาวแพทองธารและนายปิฎกเนี่ยนะก็มีการนะครับยกมือไหว้ทักทายสื่อมวลชนคนเสื้อแดงพร้อมกล่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนะครับว่าวันนี้ นะมาไวกันจังนะครับก่อนที่จะเดินทางเข้าไปด้านในนะครับของเรือนจำซึ่งก็ต่อมานะครับนางสาวแพทองธารก็ได้มีการเปิดเผยนะครับภายหลังเข้าเยี่ยม นะครับ ดร.ทักษิณ ก็บอกว่าได้ทราบนะครับว่าทางผบผบ.เรือนจำกลางคลองเปรมเนี่ยนะครับก็ได้ชวนนะครับคุณพ่อเข้าไปร่วมโครงการ ธรรมะนำวังนะครับก็จะเห็นนะครับว่าจะแบบนั้นช่วงนี้บอกคุณพ่อก็โอเคนะส่วนสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยคุณพ่อก็สุขภาพร่างกายโอเคแต่ในขณะสุขภาพใจก็อาจจะมีความเครียดเยอะหน่อย นะแต่ในขณะเดียวกันนะครับเมื่อถามโดยเฉพาะนะครับไปถึงนะครับรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยนะการออกคำสั่งให้กระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์พิจารณานะสามประเด็นสำคัญเพื่อปรับปรุงกฎระเบียบประกาศหลักเกณฑ์และแนวทางการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำเนี่ย การพิจารณาพักโทษ กรณีนี้ครับมีเหตุพิเศษและการกำหนดนะครับอาณาเขตในสถานที่อื่นที่ไม่ใช่เรือนจำนะให้เป็นสถานที่คุมขังเนี่ยซึ่งก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเป็นเหมือนการสกัด นะเหมือนการสกัดไม่ให้ นะดร.ทักษิณได้ออกมา ซึ่งในส่วนตรงนี้ครับนางสาวแพทองธารนะครับก็บอกว่า หวังนะครับว่าจะเป็นไปตามกระบวนการ นะแต่ดร.ทักษิณก็อายุเยอะแล้ว นะถ้าได้สิทธิ์ออกมาพักก็คงจะดีเพราะจริงๆนะครับอยู่ข้างในก็ไม่ได้ อะไรอยู่แล้ว ในขณะเดียวกันนะครับเมื่อถามว่ามองเป็นเกมการเมืองไหม นะเป็นการสกัดนะครับดร.ทักษิณไหมไม่ให้ออกมาทันนะครับในช่วงของการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย นางสาวแพทองธารก็บอกนะครับว่าถ้าพูดถึงตอนเนี้ย นะ ก็ถอยออกจากการเมืองมาเยอะแล้วนะ คือแทบจะถอยทั้งหมดแล้ว ในขณะเดียวกันก็บอกว่าปล่อยทั้งพรรคเพื่อไทยนี่ลุยไปเองนะคงจะต้องดูนะครับแลจิตใจนะครับดร.ทักษิณไปก่อนเมื่อถามนะครับว่าอัยการสูงสุดได้อุทธรณ์คำสั่งฟ้องคดีหนึ่งร้อยสิบสองดร.ทักษิณทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีความเห็น เราบอกเหมือนเป็นการกลั่นแกล้งครอบครัวชินวัตรหรือเปล่าเนี่ย นะทางด้านของ นางสาวแพทองธารก็ยิ้มนะครับเจียนๆแต่ก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรนะก่อนที่จะเดินขึ้นรถยนต์ส่วนบุคคลแล้วก็เดินทางนะครับออกจากนะบริเวณนะครับเรือนจำกันไปนะครับนั่นคือสถานการณ์ล่าสุดนะ นั่นคือสถานการณ์ ล่าสุดนะครับของอาทางด้าน นางสาวแพทองธารนะครับชินวัตรนะครับที่ เดินทางนะครับไปเยี่ยม นะครับคุณพ่อ นะครับที่ยังอยู่นะครับการจองจำนะครับอยู่ที่ เรือนจำนะครับของเปรมนี่แหละนะครับนั่นก็คือนะครับสถานการณ์ที่เรานำนะครับมาบอกกล่าวนะครับต่อพี่น้องประชาชนนะครับให้ได้ทราบกันนะครับว่าเป็นนะครับอย่างไรกันไปบ้างนะครับยังไงนะครับเรื่องนี้เราก็คงจะต้องได้นะพูดคุยนะครับพร้อมติดตามนะครับเรื่องราวนะครับต่างๆให้กับพี่น้องนะครับได้ทราบกันนะครับทุกระยะนะทุกระยะเพราะว่าช่วงเวลานี้นี่นะมันก็มีคนนะครับพูดถึงนะครับกันค่อนข้างจะมาก โดยเฉพาะนะครับมาตรฐานนะครับต่างๆนะครับที่มัน กำลังนะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์เอ๊ะว่าเรื่องนี้นี่นะมันจะมีการกำหนดกฎเกณฑ์นะครับในเรื่องของหลักเกณฑ์ของการที่จะ พักโทษ แล้วมันก็ไปเกี่ยวโยงนะครับในเรื่องของ กรณีนะครับทางด้านของ การเลือกตั้ง นะบางทีนี่นะมันเป็นการสกัดกั้นนะครับกันหรือเปล่านะครับเรื่องนี้นะเราก็จะต้องนะครับคอยนะครับดูกันสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนิดหนึ่งนะขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ครับสัญญาณนะครับไม่ค่อยดี <laughs> นะสัญญาณไม่ค่อยดี นะครับต้องนะครับขออภัย นะครับสักนิดหนึ่งนะสักนิดเดียวนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้นะทำอะไรนะครับก็ยุ่งยากนะครับไปหมดนะข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะเราจะมาทำนะครับเหมือนเมื่อก่อนนะครับคงจะไม่ได้นะครับเพราะว่า นะมันมันมีนะครับในเรื่องของกฎกติกานะครับกฎเกณฑ์นะครับต่างๆเหล่านั้นนี่นะโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของการหมิ่นประมาทหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ย <laughs> นั่นระมัดระวังนะครับกันไปหมดเนี่ย <laughs> นี่ฮะ คือคือ คือวันนี้เนี่ยนะ เราต้องบอกนะครับว่า กรณีนะครับ อย่าง ดร.ทักษิณ